มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับมากินซั่วกบนำกันเด้อครับพี่น้องซั่วกบไข่ครับตัวใหญ่เป่งๆครับพี่น้องมื้อนี้ตอนสีแรงๆครับพี่น้องโอ้เปิดไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ยก่อนซั่วกบใหญ่ครับพี่น้องโอ้ขาใหญ่ๆครับพี่น้องอืมไข่หน่วยใหญ่ครับพอทอดได้พี่น้องอืมพี่น้องตับไหมสุดยอดตับใหญ่สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนตะกันฮอดสู่กุสุคนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับมากินซั่วกบนำกันเด้อครับพี่น้องซั่วกบไข่ครับตัวใหญ่เป่งๆครับพี่น้องมื้อนี้ตอนสีแรงๆครับพี่น้องโอ้เปิดไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ยก่อนซั่วกบใหญ่ครับพี่น้องมาหาผักข้าวผักปลากินนำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องครับกินแลงจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศครับมามามาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันครับช่วงสีแรงๆครับพี่น้องพร้อมผักครับนี่ส้มผักเด้อพี่น้องทางพี่ส้มผักอันนี้ผักเกษตรครับบ้านๆเฮาครับอันนี้สลัดเด้อพี่น้องเด้อถั่วครับพี่น้องมามาสดน้ำรองคอจักหน่อยครับซั่วกบครับเป็นโตเลยพี่น้องโอ้จวดจวดจังซี่นะแม่พี่น้องเอ้ยลูกโดดเพียบอืมซั่วกบเฮ้ยขาอ่วงมาโอ้ร้อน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 เปื่อยครับพี่น้องเอ้ยต้มพี่น้องมามามาโอ้ขาใหญ่ๆครับพี่น้องอืมปรุงเป็นตำบ่หลับบ่นอนนะพี่น้องเอ้ยเฮียของแท้ครับไข่ไข่พี่น้องไข่ไข่หน่วยใหญ่ครับพอทอดได้พี่น้องอืมอืมขาใหญ่ครับพี่น้องโอ้ยภูมิจำอะพี่น้องตับไหมสุดยอดตับใหญ่ นั่นแหละพี่น้อง <coughs> หมอมันหยุมโดดลงสาไหม อืม เสียดาย สมพักครับ ฝ่าแหลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย กบหาเองเลยพี่น้อง อืม อืม สมพักเปลี่ยนใจหูพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าท่านได้เปลี่ยนตัวยามแรงมาเปลี่ยนแล้ว อืม แม่โตเอิ้นกันมาบ่ฮะ มันพี่น้องมัน สีกอครับภาพยนตร์กบเนี่ย โอ้มันนะพี่น้องเอ้ยกุนพูนเลย อืม สุดยอด ซั่วกบครับเป็นตัว อ๋อ อืมพี่น้องก้นกบ เพื่อมันฝนดีครับพี่น้องแหลมมาอีกแล้ว พาทีมงานไปสอนหัวกบพี่น้องเอ้ย มาครับ ได้หลายๆ ลมมาแล้วพี่น้องบ้าน ฝนตกห่ำซะเนาะพี่น้องเอ้ย ลมมาแล้วลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืมบอดเนาะ ฝนอะไรอะพี่น้อง อืม โอ้ยมันครับพี่น้อง
ลมเย็นดีปะ
อืม ทั้งกินทั้งเดียวเบิ่งทั้งฟ้า อืม
เป็นหยังดอกลมเย็นซื่อ กินไปมันอิ่ม
<laughs> เย็นก็เย็นโพดพี่น้องเอ้ย อืมเปื่อยดีครับ สวดใส่ผักแพรว ความสันเนี่ยครับพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย มาเด้อหนุ่มแม่นเลย <coughs> มาเด้อกระชากครับไอ้เสียไง สุขุสุขคนครับพี่น้องเอ้ย มาเด้ออายุเป็นไงนอกคือมีซีรีส์แท้ อืม อืม หยุดคนครบพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ ลองเบิ่ง ซั่วกบแม่ไข่ครับพี่น้อง ไข่หลาย สมพอดีพอดี ห่วย เบิ่งคักๆบ่แม่นสมผักต่อไปเด้ นอหญ้าหวายตัวพี่น้องเอ้ย คุณนี่ดูแข็งเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่ขัดซี่ครับ อืม เปื่อยดีครับ โอ้ อืม อืม แดดออกแล้วพี่น้องบัด อืม แซ่บจนมีคำบรรยายพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวแต่คัดซี่ครับพี่น้องเอ้ยกบตัวใหญ่ครับพี่น้อง พร้อมกบแม่ไข่ครับ อ่ะจะได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อพี่น้องเอ้ยป้าพี่ป้าน้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องเปิดยามใดพอยามนั้นครับบ่เปิดบ่พอเสียเลยเพิ่นว่า มื้อนี้ครับซั่วกบซั่วกบครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะลองเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยซั่วกบใส่ผักแพรวครับถือว่าสุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บแซ่บ เว้ยอ่ะลองเบิ่งลองเบิ่งครับพี่น้องต้องสัมผัสด้วยตนเองเด้อพี่น้องเด้อจังสิฮู้จักว่าแซ่บบ่แซ่บครับพี่น้องเอาผู้ใดตาบอดได้เมื่อตาได้ครับย่างบ่ได้ขอให้แล่นหันเด้อพี่น้องผู้ใดขาคุดก็งอให้ขาซื่อคิงนิ่งครับ ผู้ใดเป็นโรคเกาโรคสิบขอให้ช่วงให้เศร้าเด้อพี่น้องผู้ใดบ่สมบกสำบายครับพี่น้อง อ่ะลูกกองแกงขึ้นมามากินซั่วกบคำเมียครับอ้าปากกว้างๆยัดถิ่มบึบบึบหยำจั่ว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 พี่น้องหรือเอียกลงไปเลยพี่น้องเด้อ <coughs> เออสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำรวยสู้ขุดสู้คนครับผมบ่าวปุ้ยจุปากกาวัสวัสดีครับ จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ